มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำท่วมน่านหนักสุดในรอบ สิบสี่ ปี สังเวยแล้ว สาม ศพ จม ห้าหมื่น หลัง ยี่สิบสี่ สิงหาคมเรียกได้ว่าสถานการณ์น้ำยังคงวิกฤตหนักนะคะ น้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปีในพื้นที่จังหวัดน่าน ล่าสุดวันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำน่านลดลงไปมากค่ะ ส่งผลให้น้ำที่ท่วมขังอยู่หลายพื้นที่ลดลง ชาวบ้านต่างออกสำรวจข้าวของตัวเองแล้วก็เร่งทำความสะอาด ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะเร่งนำเครื่องสูบน้ำระบายออก ทั้งนี้จากเหตุการณ์น้ำท่วมน้ำป่าหลากที่เกิดขึ้นพบว่า มีชาวบ้านที่สูญหายไปกับน้ำ ซึ่งหลังน้ำลดพบร่างแล้วที่อำเภอทุ่งช้าง พบร่างของนายจรัญตันกาบอายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงกลาง ที่อำเภอท่าวังผาพบศพนายยุทธภูมิสิริรัตน์อายุ สี่สิบ ปี อยู่บ้านม่วง ตำบลศรีภูมิ อำเภอท่าวังผาและนายอนันต์ชัยสลี อายุ ห้าสิบเก้า ปี อยู่บ้านนาเตา ตำบลริม อำเภอท่าวังผารวม สาม ราย ซึ่งหายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะออกไปพื้นที่การเกษตรและเก็บข้าวของหนีน้ำท่วม สร้างความเศร้าโศกให้กับญาติพี่น้อง นายวรวิทย์อินตะใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำท่วมขยายวงกว้าง สิบสอง อำเภอ หกสิบเจ็ด ตำบล สี่ร้อยสามสิบห้า หมู่บ้านมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมรวมกว่า ห้าหมื่น หลังคาเรือนนะคะ ซึ่งขณะนี้หลายหน่วยงานต่างระดมกำลังเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย โดยมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด นำอาหารพระราชทานไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบอุทกภัยรวมไปถึงคณะสงฆ์ในพื้นที่จังหวัดน่าน ได้ออกมาตั้งโรงครัวประกอบอาหารและนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในชุมชนต่างๆ แต่ทั้งนี้น้ำท่วมยังไม่จบเนื่องจากน้ำยังไหลลงสู่ทางตอนใต้ของจังหวัดน่านค่ะ ซึ่งเป็นอำเภอเวียงสาที่ยังต้องเฝ้าระวังและก็เตรียมพร้อมรับมือกับน้ำท่วมอยู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ